ครับ สวัสดีครับ
เออ มาเลยน้องเอ้ย
ครับผมก็ฟิวเจอร์นะครับ เอส ห้าศูนย์
ค่ะ
แซด หนึ่งห้า นะครับ
ค่ะ
เก้าสองสอง เก้าสองสาม โซนนี้ดูขายสถานะ long แล้วถือเงินนะครับ เพราะว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบรกเก้าสองห้า ได้ค่อยกลับเข้าไป follow buy นะครับวันนี้ก็ทดสอบแล้วยังไม่ผ่านนะครับ ก็คิดว่า เก้าสองห้า ค่อนข้างนะครับผมคิดว่าน่าจะผ่านยากในช่วงสั้นๆครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเค
ครับ
หุ้น
หุ้นนะครับช่วงบ่ายมีตัวที่เห็นสัญญาณนะครับค่อนข้างดีก็คือ Vintage ครับ วี ที อี ครับผม
ค่ะ วี ที อี
ครับราคานะครับเขามีการดีดตัวที่แนวรับสำคัญนะครับกลับขึ้นมานะครับแล้วก็กำลังทดสอบแนวโน้มขาลงในช่วงสั้นนะครับ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับคิดว่าตรงนี้เสี่ยงซื้อได้นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับให้ไว้ที่สี่บาทนะครับมีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบสำหรับตัวของ วี ที อี ครับ
ค่ะ
แล้วก็
มีอีกปะ
มีตัวเดียวนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ตามอยู่นะครับก็จะเป็นชุดเดิมนะครับ อี โฟร์ แอล
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับชุดนี้คิดว่ายังสามารถถือต่อได้นะครับเพราะราคาเนี่ยมีสัญญาณฟื้นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกลับขึ้นมาต่อเนื่องแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม
ออปชั่น
ออปชั่นเราดูขายตัวของ Call Option นะครับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเงินก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบเข้าไป
สามสิบ
short นะครับไม่ต้องไม่ต้อง short นะครับเราเล่นแค่ขาเดียวคือถ้ามองขึ้นก็ให้ซื้อตัว call นะครับแล้วก็ถ้ามองลงก็ให้ซื้อตัวของ Put Option นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสัญญาณขายมันยังไม่เกิดเราเลยไม่จำเป็นเราเลยไม่เข้าไปเรียกว่าซื้อในตัวของ Put Option นะครับเพราะฉะนั้นมี Call Option อยู่นะครับคิดว่าแถวนี้เนี่ยขายก่อนแล้วก็นั่งดูว่าตัวของตลาดเนี่ยทะลุแนวต้านสำคัญเนี่ยได้หรือเปล่านะครับแล้วก็แกปด้านบนผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม
โอเค
ครับ
ทอง
ทองนะครับทองขอขายนะครับแล้วก็ถือเงินนะครับเพราะว่าทองกำลังทดสอบต้านสำคัญอยู่นะครับที่บริเวณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับโซนตรงนี้เลยนะครับคิดว่าตรงนี้ขายก่อนแล้วเดี๋ยวรอให้ทองมีสัญญาณดีๆนะครับแล้วค่อยกลับเข้าไปผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นภาพที่ดีกว่าครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ ธนวรกุล